เอามาเช็คชื่อนะคะลูก กมลพันธ์
มาครับ
ชาคร
มาครับ
พระคนนท์
มาครับ
พลันวิทย์
มาครับ
รัฐพร
มาครับ
กริน
มาครับ
รัฐพงศ์ รัฐพงศ์ไม่เข้าอีกแล้วนะคะ กิติพัฒน์ กิติพัฒน์มาฐานิช
มาครับ
ณัฐกร
มาครับ
เมธาพันธ์
มาครับ
ดนัยนัท ดนัยนัท ธนากร
มาครับ
ชยานิต
มาค่ะ
จิรติการ
มาค่ะ
ชนัดดา
มาค่ะ
ยาสิการ ยาสิการมาปิยวัน
มาค่ะ
วราพร
มาค่ะ
สุรีพร
มาค่ะ
จิดาภา
มาค่ะ
ทิตาพร
ทิตาพรลาป่วยค่ะ
ลาป่วย นัชยา
มาค่ะ
บันทิตา
มาค่ะ
ปัทมาวดี
มาค่ะ
ศิรการ
มาค่ะ
สนทการ
มาค่ะ
อินทิรา
มาค่ะ
ปัทมาพร
มาค่ะ
ศิรประภา
มาค่ะ
ปพีรัตนพร
มาค่ะ
ยานิสา
มาค่ะ
จิราพร
มาค่ะ
สักขิลา สักขิลามากัญญาลักษณ์ กัญญารัตน์
มาค่ะ
ธนาวดี ธนาวดี ธนาวดีมา นภสร
มาค่ะ
พรพิรุณ มาวนัชนันท์
มาค่ะ
สุภักษร
มาค่ะ
คนที่เหลือมาไหมคะณัฐพงษ์ ดนัยนัท ณัฐพงศ์กับดนัยนัทไม่มานะคะเดี๋ยววันนี้เข้าเรื่องเนาะ นะคะเข้าเรื่องวันนี้เราจะเรียนเรื่องการเขียนสารคดีกัน ก่อนอื่นเลยถามความรู้รอบตัวก่อนเลยความรู้พื้นฐานเลยสารคดีหนูรู้จักสารคดีอะไรกันบ้างลูก
สารคดีสัตว์
อะไรนะสารคดีอะไรนะ
สัตว์ป่าฮะ
สัตว์ป่าสารคดีสัตว์นะสัตว์โลกของเราเนี่ยมีอะไรอีก
ธรรมชาติ
ธรรมชาติมีอะไรอีก สัตว์ธรรมชาติ อะไรอีกลูก
ข่าวสารฮะ
ท่อง อะไรนะ
พวกวิทยุอะค่ะพวกข่าวสารทั่วไป
อันนั้นไม่ใช่สารคดีสิวิทยุน่ะสารคดีเอาเป็นประเภทมาสัตว์ป่า
ท่องเที่ยว
ธรรมชาติท่องเที่ยวใช่ไหมคะสารคดีบุคคลอะไรพวกนี้เนาะเราก็รู้จักเราเห็นกันบ่อยนะคะบางคนส่วนมากดูใน ชีวิตสัตว์โลก ในทีวีอันนั้นก็คือสารคดีนะคะและสารคดีเนี่ยมุ่งเน้นให้ความรู้หรือความบันเทิงเป็นหลักคะ
ความรู้
ถูกต้องนะคะสารคดีมุ่งเน้นให้ความรู้เป็นหลัก ให้ความรู้เป็นหลักแล้วจะสอดแทรกความบันเทิงเข้าไปนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าไม่สอดแทรกความบันเทิงเข้าไปมันจะกลายเป็นหนังสือวิชาการที่ให้ความรู้อย่างเดียวพวกหนังสือเรียนอะไรพวกนี้คณิตวิทย์ไทยอังกฤษชีวะอย่างเงี้ยนะคะชีวะบอกวงไอสัตว์เหมือนกันนะบอกวัฏจักรของพืชวัฏจักรของสัตว์เหมือนกันแต่มันไม่ใช่สารคดีเพราะมันเป็นเนื้อหาล้วนๆเลยมันไม่ได้สอดแทรกความบันเทิงเข้าไปเนาะอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะมาดูสารคดีกันก่อนว่ามันหมายถึงอะไรนะคะ เดี๋ยวแคปไว้เหมือนเดิมนะลูก มาดูกัน นะคะสารคดี เหมือนที่บอกไปนะคะเหมือนที่บอกไปเลยว่าสารคดีเนี่ยคืองานเขียน ที่เน้นให้ความรู้นะคะซึ่งความรู้นั้นจะต้องเป็นเรื่องจริง นะไม่ใช่เรื่องที่แต่งขึ้นหรือเรื่องที่โมเมขึ้นนะต้องเป็นเรื่องจริงเน้นให้ความรู้เป็นหลักแล้วสอดแทรกความบันเทิงเอาไว้ นะเพื่อไม่ให้เนื้อเรื่องเนี่ยมันไอ้นี่มากไปมันตึงเครียดมันเคร่งเครียดมากไปนะคะความบันเทิงในที่นี้อาจจะเป็นภาษาอาจจะเป็นคำพูดอาจจะเป็นวิธีการแต่งหรือวิธีการนำเสนอก็ได้นะเขาเรียกว่าความบันเทิงของมันนะคะซึ่งสารคดีเนี่ยอย่างที่บอกไปแล้วมีทั้งท่องเที่ยวอัตชีวประวัติ สัตว์นะคะ ธรรมชาติ เนาะ มีเยอะเลยนะคะ ทีนี้ไอ้พวกท่องเที่ยวชีวประวัติธรรมชาติสัตว์อะไรเนี่ยนะมันมีอยู่อันหนึ่งที่ครูจะเน้นนั่นก็คือสารคดีบุคคลหรืออัตชีวประวัตินะคะเน้นอันเดียวเลยสารคดีบุคคลส่วนอื่นๆเนี่ยเราเคยเห็นกันอยู่แล้วท่องเที่ยวก็จะเป็นพาไปเที่ยวประเทศต่างๆไปเที่ยวที่ต่างๆสัตว์ก็บอกถึงสัตว์ต่างๆธรรมชาติก็บอกว่าธรรมชาติมีอะไรบ้างเนาะแต่อัตชีวประวัติเนี่ยนะคะเราไม่ค่อยดูเนาะอัตชีวประวัติอันนี้แคปไปนะลูกนะคะอัตชีวประวัติเนี่ยนะคะจะเป็นบอกเกี่ยวกับวิถีชีวิตของบุคคล นะชีวิตของบุคคลซึ่งจะสะท้อนให้เห็นถึงการดำรงชีวิตความเป็นอยู่บุคลิกภาพนะคะวิถีชีวิตความเป็นอยู่บุคลิกภาพหรือแม้แต่ผลงานชิ้นงานนะพวกนี้คือสารคดีบุคคลทั้งสิ้น นะคะสารคดีบุคคลทั้งสิ้นนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งผู้เขียนจะสามารถถ่ายทอดนะผู้เขียนจะสามารถถ่ายทอด ผลงานออกมาเนี่ยนะคะได้เป็นเรื่องเป็นราวมากเท่าไหร่ขึ้นอยู่กับประสบการณ์และการสังเกตและประสบการณ์ที่จะสามารถถ่ายทอดออกมาได้เนี่ยนะคะ ที่เราจะฝึกฝนประสบการณ์เนี่ยมีอยู่3แบบ มีอยู่3ข้อนะคะอันที่1เลยทำให้เรามีประสบการณ์มากขึ้นเนี่ยคือการฟัง การฟังเป็นการรับสารเป็นการเพิ่มพูนประสบการณ์2การดู และ3การอ่าน การที่จะมีประสบการณ์ในการเขียนเยอะๆเนี่ยค่ะ3สิ่งนี้ไม่ได้ฟังให้เยอะดูให้เป็นและอ่านให้ได้ นะฟังให้เยอะฟังเข้าไว้ดูให้เป็นเลือกดูในสิ่งที่สำคัญให้ถูกต้องและอ่านให้ได้อ่านก็คือให้อ่านเยอะๆอ่านหลายๆอย่างนะคะเพื่อมาเป็นแนวทางเพื่อสั่งสมประสบการณ์ในการจะเขียนงานหรือถ่ายทอด แคปหน้าจอไป แคปยัง แคปกันยังคะ ยูฮู
แล้วค่ะ
แคปแล้วนะคะ ใครเปิดทีวีดูไปคะเนี่ยดูไปเรียนไปฮะ ใครเปิดไมค์ทิ้งไว้ ปิดไปแล้วหนึ่งนะคะ รู้เลยว่าดูทีวีไปด้วยเนาะต่อมาทีนี้มาดูนะคะลักษณะของผู้เขียนที่จะสามารถเขียนงานเขียนได้จะต้องมีอะไรบ้างหนึ่งเลยนะคะผู้เขียนจะต้องมีหนึ่งมีความรู้และข้อมูลที่เพียงพอที่จะนำเสนอความรู้จะมีได้ก็ต้องค้นคว้าข้อมูลจะมีได้ก็ต้องศึกษาดังนั้นจะมีความรู้มีข้อมูลได้ต้องศึกษาและค้นคว้านะคะให้มากพอ ให้มากพอ ให้มากพอที่จะนำมาเป็นข้อมูลได้นะคะข้อที่หนึ่งเลยต้องมีเป็นคนที่ ต้องละเอียดต้องศึกษาต้องค้นคว้าข้อมูลนะคะสอง มีความคิดริเริ่มที่จะนำเสนอเรื่องราวเราได้เรื่องแล้วเราหาข้อมูลแล้วเราต้องคิดให้ได้ว่าเรื่องราวที่เราจะนำเสนอเนี่ยเราจะเอาอะไรมาเป็นเมนหลักเช่นหนูจะทำสารคดีท่องเที่ยวจะเขียนสารคดีท่องเที่ยวนะคะหนูจะเขียนเกี่ยวกับประเทศญี่ปุ่นนะเกี่ยวกับประเทศญี่ปุ่นหนูจะเอาอะไรล่ะมันเป็นความคิดริเริ่มที่จะมาทำประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเอาอะไรมาเป็นเมนหลักประเทศญี่ปุ่นมีอะไรได้บ้างล่ะหนึ่งการแต่งกายจะเอามาเป็นเมนหลักไหมสองวัฒนธรรมเอาไหมสามดาราหรือเปล่าสี่สถานที่ท่องเที่ยวหรือเปล่าเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งมาเป็นความคิดริเริ่มมาเป็นจุด ศูนย์กลางเพื่อที่จะแตกแขนงออกไปได้หลายอันหลายแตกแขนงหัวข้ออื่นออกไปเอาเมนหลักสำคัญมาก่อนนะมีความคิดริเริ่มก่อนนะคะสาม นะสาม มีความสามารถในการใช้ภาษาที่ถูกต้อง ใช้ภาษาที่ถูกต้องอันนี้นอกจากจะใช้เขียนคำสะกดการันอะไรคำไม่ถูกต้องแล้วยังต้องสามารถเลือกสรรคำที่จะมาทำให้งานเขียนของเรานั้นมีความละมุนมีความสมเหตุสมผลมีความ อะไรล่ะมีความไม่กระด้างนะคะมีความไม่กระด้างมีความละเอียดมากขึ้นซึ่งการจะเลือกใช้ภาษาได้ถูกต้องและเหมาะสมนั้น ขึ้นอยู่กับอันนี้เหมือนกันนี่เลยประสบการณ์อย่างที่บอกไปขึ้นอยู่กับประสบการณ์คือการฟังการดูและการอ่านใครฟังเยอะใครดูเยอะใครอ่านเยอะยิ่งมีคลังศัพท์ในสมองเยอะนะมีคลังคำศัพท์ในสมองมากพอมีมากแล้วเราสามารถเลือกใช้คำ ที่จะมาเชื่อมแต่ละย่อหน้าเลือกใช้คำเลือกใช้ประโยชน์ที่มันสามารถทำให้ผู้อ่านอ่านแล้วเนี่ยกินใจได้นะคะใครอ่านเยอะยิ่งใครอ่านเยอะยิ่งมีคำศัพท์มากใครอ่านนิยายเยอะอย่างเงี้ยเราจะได้ภาษาเราจะได้คำศัพท์จากผู้เขียนที่เขียนนิยายเยอะมากนะคะดังนั้นจะต้องมีสามสิ่งนี้ด้วย ข้อสี่นะคะสามารถนำเสนอเรื่องราวได้อย่างต่อเนื่องการนำเสนอเรื่องราวในที่นี้ก็คือการแต่งนั่นเองสามารถเรียบเรียงแต่ละย่อหน้าสามารถเรียบเรียงแต่ละเนื้อหาเนี่ยนะคะได้อย่างมีประสิทธิภาพได้อย่างมี คุณภาพนะคะมีประสิทธิภาพมีคุณภาพเนื้อเรื่องแต่ละย่อหน้ามัน smooth มันเชื่อมต่อกันโดยที่จะทำให้ แต่ละย่อหน้า smooth เชื่อมต่อกันนะคะเนื้อหาไม่ปนกันเราต้องมีการวางอะไรก่อนลูก งานเขียนทุกงานต้องทำอันนี้ก่อน ก่อนจะลงมือเขียนต้องวางอะไร
อืม
ต้องวางอะไรก่อนคะ
โครงเรื่อง
ต้องวางโครงเรื่อง นะคะ นะต้องวางโครงเรื่องก่อน เนาะพอวางโครงเรื่องเสร็จแล้วเราก็จะสามารถดำเนินเรื่องนำเสนอเรื่องราวได้อย่างมีคุณภาพนั่นเองดังนั้นเวลาผู้เขียนนะคะ ผู้เขียนสิ่งที่ผู้เขียนต้องมี4ข้อนี้นะจำไว้เลยว่าต้องมี4ข้อนี้เอาแคปหน้าจอ ต่อมานะคะต่อมาคุณค่าได้แล้วทีนี้มาดูการเลือกเรื่องบ้างการเลือกเรื่องเลยพื้นฐานของเราอยู่แล้วล่ะเราต้องเลือกเรื่องที่เราชอบที่เราอยากทำใช่ไหมคะนอกจากเลือกเรื่องที่เราชอบที่เราอยากทำแล้วเนี่ยเราต้องดูนะคะเราต้องดูด้วยว่า เราต้องดู กรณีอื่นๆด้วยว่าเราจะสามารถเลือกเรื่องนั้นได้หรือเปล่าคือหนึ่งเลยนะคะเราต้องดูองค์ประกอบของมันคือประเภทของสื่อและกลุ่มผู้อ่าน นะเราอยากทำเรื่องนี้แล้วแต่เราต้องดูกลุ่มผู้อ่านด้วยว่ากลุ่มผู้อ่านของเราเนี่ยเราต้องการให้กลุ่มไหนอ่านวัยรุ่นวัยทำงานคนแก่ นะคะหรือเปล่านะเราต้องดูกลุ่มผู้อ่านด้วยเพราะอะไรเพราะสมมุติว่าเราเลือกเรื่อง เราจะเขียนชีวประวัติบุคคลใช่ไหมลูกนะเราเขียนสารคดีชีวประวัติบุคคลท่านหนึ่งเราจะมีครูมีให้เลือกสองคนก็คือหนึ่งพระยาอุปกิตศิลปศาสตร์คือเจ้าพ่อแห่งวงการภาษาไทยเลยสองพิมรี่พายและหนูอยากให้ท้ายของหนูคืออยากให้ วัยรุ่นอ่านวัยรุ่นวัยเดียวกับหนูอ่านหนูคิดว่าสองคนนี้หนูควรเลือกที่จะเขียนใคร พญาอุปกิตหรือพิมรี่พาย
พิมรี่พาย
พิมรี่พายใช่ไหมคะเมื่อหนูอยากให้วัยรุ่นกลุ่มเดียวกับหนูอ่านหนูควรเลือกพิมรี่พายทีนี้พอเลือกพิมรี่พายแล้วสื่อที่เราจะใช้ออกมาล่ะนะวัยรุ่นส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ไม่จับหนังสือไม่จับกระดาษกันแล้วไม่เอาหนังสือกระดาษมาแล้วสื่อที่จะใช้ในการทำให้วัยรุ่นเนี่ยเข้าถึง งานเขียนของเราได้มากที่สุดหนูควรทำเป็นอะไรหนูสื่ออะไร
อินเทอร์เน็ต
สื่ออินเทอร์เน็ตสื่อออนไลน์ใช่ไหมคะหรือทำเป็น QR code ให้เขาสแกนเข้าไปแล้วมี งานเราเด้งขึ้นมาให้เขาอ่านเลยหรือไม่ก็ทำเป็นไฟล์ส่งไปในกลุ่มไลน์กลุ่มอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะเพราะวัยรุ่นส่วนใหญ่มือถือโทรศัพท์กันทุกคนเนาะแต่ถ้ากลุ่มผู้อ่านของหนูเป็นกลุ่มผู้สูงอายุกลุ่มผู้สูงอายุเนี่ยไม่ค่อยคล่องไม่ค่อย ราบรื่นเรื่องเทคโนโลยีเท่าไหร่ดังนั้นประเภทสื่อของหนูหนูควรเป็นสื่ออะไร
หนังสือพิมพ์
เป็นสื่อสิ่งพิมพ์นะคะเป็นสื่อสิ่งพิมพ์เป็นสื่องานเขียนเป็น paper เนาะนะคะทีนี้เลือกเรื่องได้แล้วเราต้องมาดูที่กลุ่มผู้อ่านและก็ประเภทของสื่อด้วยนะคะการเข้าถึงของกลุ่มผู้อ่านจะขึ้นอยู่กับประเภทสื่อด้วยนะณปัจจุบันนะคะ อยากให้ผู้อ่านอยากให้งานเขียนของเรามีความ อยากให้งานเขียนของเราเนี่ยนะคะ มีผู้อ่านเยอะเนี่ยมากน้อยแค่ไหนดูที่กลุ่มผู้อ่านแล้วก็สื่อด้วยนะนอกจากเรื่องที่เราสนใจแล้วนะคะต้องดูสองอันนี้ด้วย แคปหน้าจอ
อีพันแค่มันข่าวประชานี่ปะ
รอหนูก่อน เดี๋ยวก่อนลูกแป๊บหนึ่งนะ อย่างเร็วอีก6สไลด์นะคะหน้าต่อมานะคะมารู้จักแหล่งข้อมูล นะคะมารู้จักแหล่งข้อมูลแหล่งข้อมูลเนี่ยมีอยู่2ชนิดด้วยกันนะคะเรา2ชนิดนี้ใหญ่เลยคือแหล่งข้อมูลโดยตรงชื่อแล้วก็บอกว่าโดยตรง นะคะชื่อแล้วก็บอกอยู่แล้วว่าโดยตรงโดยตรงก็คือ การที่เราเนี่ยนะคะไปพูดคุยไปซักถามไปสืบค้นไปลงสถานที่จริงเพื่อหาข้อมูลเลยเนี่ยนั่นคือแหล่งข้อมูลโดยตรงเช่นหนูจะ สารคดีบุคคลหนูจะสัมภาษณ์ใหม่ดาวิกาหนูจะทำใหม่ดาวิกาหนูไปสัมภาษณ์ใหม่ดาวิกาอย่างเงี้ยคือแหล่งข้อมูลตรงไปสัมภาษณ์ตัวต่อตัวเลยหรือถ้าทำสถานที่ท่องเที่ยวหนูจะไปญี่ปุ่นหนูจะศึกษาวัฒนธรรมญี่ปุ่นหนูขึ้นเครื่องบินบินไปลงที่ญี่ปุ่นไปศึกษาข้อมูลไปค้นคว้าข้อมูลไปถ่ายรูปเองนั่นคือข้อมูลโดยตรงคือแหล่งข้อมูลโดยตรง นะคะหนูสามารถเลือกทำได้นะทีนี้มาดูอีกแหล่งหนึ่ง นะคะ ทีนี้มาดูอีกแหล่งหนึ่งคือแหล่งข้อมูลโดยอ้อมทางก็บอกชื่อบอกแล้วโดยอ้อมนะคะโดยอ้อมก็คือเราเนี่ยไปศึกษาค้นคว้าแหล่งข้อมูลที่มันมีข้อมูลอยู่แล้วไปนำของเขามานะคะอย่างประวัติใหม่ดาวิกาเนี้ยไปนำในหนังสือพิมพ์เอามาจากในหนังสือพิมพ์เป็นที่สารเราไปหาสืบค้นข้อมูลแล้วไปเอามาเราก็มา ทำเป็นงานเขียนของเราอย่างเงี้ยนะคะเรียกว่าแหล่งข้อมูลโดยอ้อมสถานที่ท่องเที่ยวเหมือนกันเราไปค้นในเว็บไซต์เราไปค้นในหนังสือมาแล้วแล้วก็เอามาเขียนเราได้มีความรู้แล้วก็มาใช้คำพูดเป็นคำพูดของตนเองเนี่ยนั่นคือแหล่งข้อมูลโดยอ้อม นะคะเนาะจบนะคะต่อมา แคปนะคะเดี๋ยวอีก4สไลด์ครูจะไปไวๆเพื่อที่เราจะไม่เครียดกันจะมีเวลาพักผ่อนนะลูกนะ
ปีนี้มันเป็นเทศกาลแจกที่รองแก้วไง
ต่อมานะคะมาดูวิธีการรวบรวมข้อมูลกันวิธีการรวบรวมมีอยู่4แบบนะวิธีการรวบรวมข้อมูลอันแรกเลยคือการอ่านอันนี้สำคัญเลยการรวบรวมข้อมูลการไปหาอะไรเนี่ยเราต้องอ่าน ดังนั้น การที่เราจะอ่านเนี่ยเราจะต้องคิดไปด้วยพร้อมกับการอ่านไม่ใช่ฉันจะหยิบอันนี้มาอ่านฉันอ่านไปเลยฉันไม่คิดตามไม่คิดอะไรทั้งสิ้นไม่ได้
มันก็สำหรับคนที่ไม่ได้
นะคะต้องคิดตาม แล้วเวลาอ่านต้องอ่านหลายๆเล่มอ่านหลายๆข้อมูลอ่านหลายๆแหล่งเพื่ออะไรเพื่อนำมาเปรียบเทียบกันนะคะเพื่อนำมาเปรียบเทียบกันว่าข้อมูลที่เราได้มานั้นอ่ะมันถูกต้องมากน้อยเพียงใด
มีคำถาม ทำไมจิ้มนิ้วเนี่ยต้องเปลี่ยนรองเท้านะคะ
นะคะมันมากน้อยเพียงใดเช่น
เข้าใกล้
หนูจะทำสารคดีบุคคลใหม่ดาวิกาใช่ไหมอ่ะในหนังสือเล่มที่1บอกว่าใหม่ดาวิกาเกิดวันที่5หนังสือเล่มที่2บอกวันที่4เล่มที่3บอกวันที่15เล่มที่4บอกวันที่16ซึ่งแต่ละเล่มเนี่ยไม่ตรงกันเลย ดังนั้นนะคะเล่มที่6 7 8เนี่ยก็ว่ากันไปนะดังนั้นเวลาหนูทำอ่ะหนูต้องหาข้อมูลหลายๆข้อมูลแล้วถ้ามันมีข้อมูลที่ตรงกันหลายๆเล่มแสดงว่าข้อมูลนั้นน่าเชื่อถือหรือไม่น่าเชื่อถือ น่าเชื่อถือไหมลูก ฮะข้อมูลมันตรงกันหลายๆเล่มเลย
น่าเชื่อถือ
แสดงว่าข้อมูลนั้นน่าเชื่อถือนะคะดังนั้นหนูต้องเปรียบเทียบกันสถานที่ท่องเที่ยวก็เหมือนกันนะสมมติว่าประเทศเกาหลีเขาบอกว่ามี เล่มที่1มี15จังหวัดเว็บไซต์ที่2มี10จังหวัดเว็บไซต์ที่3มี25จังหวัดเว็บไซต์ที่4ที่5ที่6บอกมี25จังหวัดดังนั้นหนูควรเชื่อว่ากี่จังหวัดลูก1 1 12จังหวัด3 2 10จังหวัด3 25จังหวัด4 5 6 25จังหวัดเหมือนกันหนูควรคิดว่าประเทศเกาหลีควรมีกี่จังหวัดควรเชื่ออันไหน
ห้า
ควรเชื่อ25ใช่ไหมคะเราต้องดูหลายๆข้อมูลรวมกันนะถ้าหนูไปจับเอาอันเดียวเลยไปเอาอันเดียวมาฉันเปิดหน้าเดียวฉันเปิดเว็บเดียวฉันหาหนังสือเล่มเดียวแล้วฉันเชื่อเลยเนี่ยหนูอาจจะทำให้ข้อมูลที่หนูหามาเนี่ยมันผิดพลาดได้นะคะลูกนะ ทีนี้การอ่านผ่านไปแคปหน้าจอ ต่อมามาดูในส่วนของการฟัง การฟังนี่ก็คือการรับข้อมูลที่ดีอย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะ
พี่กระแตนำมา train train train
การฟังคือการรับข้อมูลเหมือนกันนะคะทีนี้การฟังมีประโยชน์อย่างไรนะการฟังแตกต่างจากการอ่านการฟังที่ผู้อื่นพูดเนี่ยเราจะสามารถเรียนรู้ทัศนคติของบุคคลอื่นได้ว่าคนอื่นมีความคิดต่อเรื่องที่เราคิดเนี่ยเหมือนหรือแตกต่างเราอย่างกับเราอย่างไรพอเราได้ข้อมูลจากหลายๆคนมาพูดคุยแล้วอาจจะทำให้เราเกิดไอเดียเกิดปิ๊งไอเดียในการเขียนงานเราได้มากขึ้น นะคะเราได้มากขึ้นนั่นเองนี่คือประโยชน์ของการฟังเยอะๆนะ แคปไปอีก2สไลด์ ต่อมานะคะมาดูที่การสังเกตและประสบการณ์ การสังเกตและประสบการณ์นะคะ การสังเกตและประสบการณ์เนี่ยจะขึ้นอยู่กับตัวผู้เขียนเองเลย ตัว ผู้เขียน ว่ามีประสบการณ์มากน้อยเพียงใดประสบการณ์ครูบอกแล้วนะว่า เวลาจะเขียนได้ก็ประสบการณ์3อย่างที่เราจะต้องทำมีอะไรบ้างนะลูกการอะไรนะ การอะไรบ้างนะ ประสบการณ์1การฟัง2การอะไร2การอะไรลูกมีการอะไรการฟัง2การอะไร ลืมไปหมดแล้วเหรอ ประสบการณ์เราจะหาได้จากอะไรบ้างเพื่อไปพัฒนางานเขียนของเรามี3ข้อเนี่ยการฟังการดูและอันสุดท้ายการอะไร
อ่า
อ่านนะคะทีนี้การสังเกตและประสบการณ์เนี่ยขึ้นอยู่กับตัวผู้เขียนเองนะใครฟังมากรู้มากอ่านมากก็ได้มากนะคะอันนี้สอนกันไม่ได้ขึ้นอยู่กับ ประสบการณ์และความคิดของหนูเองนะคะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากการสังเกตและประสบการณ์นะและอันสุดท้าย อันสุดท้ายเลยนะคะอันสุดท้ายเลยคือการสัมภาษณ์ นะถ้าเราไปทำเขียนบุคคลหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยไปลงสถานที่จริงไปลงพื้นที่เนี่ยการสัมภาษณ์นะคะคือการรวบรวมข้อเท็จจริงที่ ใช้ได้มากที่สุด ใช้ได้มากที่สุดเพราะอะไรเพราะว่าการสัมภาษณ์นี้เราสามารถถามคำถามที่เจาะลึกถามคำถามที่เราต้องการใส่มาในงานเขียนของเราได้มากที่สุดจากตัวของผู้ที่ จากตัวของผู้ที่นี่เองเลยผู้ที่เราจะเขียนลงไปเองเลยนะไปสัมภาษณ์ได้เลยนะคะทีนี้วิธีการสัมภาษณ์เนี่ยไม่ใช่ว่าเดินดุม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 ฉันอยากสัมภาษณ์ใหม่ลูกาฉันไปเลยกรุงเทพฉันไปหาที่ค่ายฉันไปหาที่ทำงานเลยไม่ได้ใช่ไหมคะลูกเวลาสัมภาษณ์หนูจะต้อง ส่ง การขออนุญาตส่งหนังสือขออนุญาตอะไรไปก็แล้วแต่หรือจะเป็นหน่วยงานอะไรจะขอสัมภาษณ์ใครหนูจะต้องส่งหนังสือขออนุญาตก่อนถ้าเขาโอเคนะพอเขาโอเคแล้วหนูจะต้องส่ง list คำถาม นะคะบอกเหตุผลส่ง list คำถามไปว่าหนูจะถามอะไรบ้าง1 2 3 4 5 ก็10ข้อนี้หนูจะถามอะไรบ้างนะให้คนที่เราจะไปสัมภาษณ์เนี่ยดูก่อนนะคะถ้าเขาโอเคให้สัมภาษณ์เราก็ถึงไปสัมภาษณ์แต่ถ้าเขาไม่โอเคกับ คำถามไหนเขาก็จะแจ้งแล้วเราก็ต้องเปลี่ยนแล้วไม่ถามคำถามนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียมารยาทนะคะในเมื่อเขาไม่โอเคไม่สะดวกที่จะให้ถามคำถามนี้ก็ไม่ควรถามเราก็หาคำถามใหม่เนี่ยนะคะใส่เข้าไปแทน นะจากนั้นพอถามเสร็จแล้วเราก็กล่าวขอบคุณอะไรไปนะไม่มีอะไรมากนี่คือการสัมภาษณ์และอย่าลืมการสัมภาษณ์คือการรวบรวมข้อเท็จจริงที่ใช้กันมากที่สุด นะเพราะมันเป็นข้อมูลที่เราได้จากปากคนที่เราอยากรู้เลยนะเนาะ โอเค จบแล้ววันนี้เราเรียนเท่านี้ มีใครไม่ทันตรงไหนไหมลูก
ขอสไลด์ก่อนหน้านี้หนึ่งสไลด์ได้
สไลด์ก่อน อันนี้เหรอลูก
ใช่ค่ะ
ประสบการณ์แคปเลยจ้า
ขอสไลด์ตรงแหล่งข้อมูลโดยตรงครับ
แหล่งข้อมูลโดยตรง
โอเคครับ
มีหน้าไหนอีกไหม หน้าไหนอีกไหมลูกถ้าไม่มีนะคะครูออกเนาะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว คาบหน้า เดี๋ยวเราจะมาเรียนนะคะ ต่อเนาะเราก็จะมีอีกเยอะเลยนะคะ น่าจะมาอีกชั่วโมง2
เชี่ยเป็นร้อย
ชั่วโมง อีก2คาบไม่เกินนะคะ อีก2คาบไม่เกินนั้นเนาะ มีใครสงสัยอะไรตรงไหนไหม ไม่มีนะคะ หนูก็ไปเคลียร์สมุดอะไรให้เรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวเราก็อาทิตย์หน้าเราน่าจะได้เจอกันแล้วนะคะ เดี๋ยวครูจะขอดูสมุดนิดหนึ่งเนาะ สำหรับใครที่ ยังไม่เคลียร์สมุดเคลียร์เรียบร้อย เดี๋ยวคาบหน้าอาทิตย์หน้าต่อมาครูจะ อาจจะขอดูสมุดที่เราจดเรียนออนไลน์ไปหน่อยนะคะ ไม่มีอะไรแล้วหัวหน้าบอกลูก
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ